สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ฮานอยพิเศษ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 7 6 7 6 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 0 7 3 0 7 3 ฮานอยปกติ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 5 1 5 1 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 6 2 3 6 2 3 ฮานอย VIP รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 5 2 5 2 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 9 1 7 9 1 7 นี่ก็เป็นผลหวย 3 ฮานอย งวดวันที่ 28 สิงหาคม 2567 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ